ก็ล่ะ
งัวตายมันบูหัวออกมาคอหักพี่น้องพอจะถีบออกมาสาโพดเพิ่นว่าเพิ่นปั๊มหัวใจก็บ่ยังมันขี้ดื้อแน่มันบูออกมานี่นะ
ตกทางผัดทมเด้พี่น้องดินทมผัดสูง
คอมันหักเนี่ยตัวใหญ่นะตายสะดีมอยู่อั่นไปดองลูกเออลูกลูกเนาะโทรหาเพิ่นว่า
สิได้ตกพูดเลยพี่น้องบัดนี้เพราะว่างัวมันบ่ได้แม่นว่ามันโศกมันมันสองมันโซ่เด้พี่น้องมันตกมันหากะหากะตายบางเสาร์เลยพี่น้องบาง
เมื่อกี้นี่ได้ตีโตนมัน
อืมพออีดอดออกมากับปรับหัวใจบ่ทันเฮาบ่แม่นหมอเนาะ
สองตัว
ยังเหลือตัวนั้น
อันเด้ผูกนี่นี่
นี่บัวหูบูบูหัว
หัวกับกำแพง
อันนี้มันแบบสูง
กำแพงนะพี่น้องมันสูงของโยน่ะ
จักเพิ่นไปลงท่าได้แล้ว
ขี้ดื้อแน่ ลูกเถอะเหรอตัวใหญ่น่ะ
ตอนนี้พยายามไปซะ
ไปหาหนองมา
อันนี้อยู่บ้านย่างพี่น้อง
ลูกผม
ไปนำเขาเจ้าแบบให้เขาเจ้ามานี่ซอยเด้
โทรไปหาอันสุดีมเจ้าเพิ่นว่าได้เพิ่นว่าให้ตกขูดบ่เพิ่นว่า
ตกผุแล้วงัวมันบ่เป็นเพียงงัวมันตกซื่อๆแต่เสียดายแบบซื้อบันทอมเลยเนี่ย
เสียดายนะพี่น้อง หลายหมื่นเติบได้เปิดป่ายจ้ะตัวนึงตัวใหญ่นะย่างตัวหนึ่งตัวนั้นบัดนี้เพราะว่าเลี้ยงเราถอมแต่สองตัวอาหารเราปล่อยเบิดก็เสียดาย
พอยายดอนมันไปบ้านย่างตอนนี้
ทางวังพี่น้องถ้าฮอสักขีมมาจังสิเฮ็ดได้จะเฮ็ดได้ตีโตนมันเนาะ
ข้าวเดียวกับท้องไข่เนาะ
โยตายเนาะพี่น้อง
หนาวอากาศหนาวมันดีดไปจังเนาะ
มันดื้อเหรอ
โดดพุ่นโดดพี่
หัวในกำแพงสูงก็ยังสูสีพี่น้อง
บูออกมาจนมันรูออก
ตีโตนมาตัวอะไรมันสิตายให้มันก็สิตายคือเก่ามาก็สะอ่อนค่ะบ่มีรถพี่น้องเอ้ยรถพอจะขี่ขี่ออกมาสวนแล่นไปหาสะอ่อนใจตัวโยน่ะมันบ่ได้เป็นเพียงพี่น้องบ่ได้เจ็บบ่ได้โซมันก็ขี้ดื้อเองมันออกมาสูงเนาะกำแพงเนาะอยู่สวนเว้ยคิดว่าตกสางนี่ทำอิฐนะแต่มันอันมันงัดมันงัดกับหัวกับอันนี้นะอีพองดึงได้ใดก็บ่อยู่ตกคอตายแอกปั๊มหัวใจก็บ่ได้เพิ่นว่า <laughs> ออกมาเดี๋ยวมันพอดีมันอันนี้ออกมาหาแล้วก็แล่นค่ะบ่หาบ้านอืมตอนนี้โทรหาสดีแล้วเจ้าเพิ่นเป็นว่าแล้วแต่ตีโตนมาเนี่ยพี่น้อง นอนก็บ่ได้ไปงานดอง <laughs> เขาอยู่งานดองเบิด
เดี๋ยวไปหลายคนแล้วเนาะ
ดองอันลูกลุงโซครีมพี่น้องเลยในนามเอื้อยเนาะ อยู่บ้านดงดอกไม้เฮือนทียังงัวตัวนั้นตัวหนึ่งเพราะว่าเราทอมสองตัวเลยค่ะหันเราปล่อยเบิดงัวนะ ตัวใหญ่ๆนะพี่น้องเออแต่เสียดายให้ติดโตนมันแห้ง มีดีมหายเลยว่าจัก <laughs>
เจ้าก็สิไปหามันตรงเนาะ
อืมเพื่อจะให้มันตก
อย่าเลี้ยงมาจะโทรไป
<laughs> แบบนั้นเลยพ่อโตอยู่ใส่ก็ออกไปก็ออกไปสวยแต่เราออกมา
เซฟเซฟ
มันของแล้วดึงบ่ขึ้นแล้วว่าเบิ่นมาก็สิสัมผัสอีพอ
มันเป็น มันเป็น มันเป็นสเต็ปได้กี่เขียนที่ขึ้นค่ะ
แล้วก็ แล้วปั๊มหัวใจเอาแหละมันบ่อันนี้มันบ่คือมันมันคอหักเลยพี่น้อง
ครีมมันก็จะมันคือบุ้งบุ้งเลยครีม
อยู่ใจค่ะแล้วเราก็ขี่รถเข้ามาบ้านกันเจ้าขี่มันน่าสิตากเครื่องนะ ก็เลยตากเครื่องแล้วก็แล่นเข้ามา
นี่ทุกคนกินด้วยครีม
แต่อีโตนนะพี่น้องเนี่ย
มันกินเลย
มันหาดื้อห้าบ่ได้ขาบ่ได้ตีมันเองเนาะ
เนี่ย
มันตกเองเหรอ
มัน
มันบูมัน เว้าง่ายสังว่าเถิกมัน
มันดุ
โอ้กำลังหาว ตกกำแพงสูงก็ตายอยู่สวนพี่น้อง ไอ้ตัวนั้นกับตัวนี้แต่เสียดายตัวนี้ใหญ่เด้อตัวนี้นะตัวนั้นกำลังใหญ่อืม
ตัวนี้ใหญ่กู ตัวนั้นที่ทอมก่อนตัวนี้ทอมน้ำล้างตัวนี้
ใหญ่เด้อพี่น้องใหญ่แฮะ อืม
ตัวนี้เอามาทอมน้ำล้างค่ะ
มันใหญ่ไวงัวนะ
ยายยายอย่างข้าง
โยกินหญ้ากินเฟืองเนาะ มึงดูซบ <laughs> มาซักเครื่องแล้ว มักบีมมักบีม
อีกตัวนึงด้วยสิ
ตรงหน้าพี่น้องยามแลงเด้งัวควายก็จะปล่อยเนาะ บรรยากาศก็ลมหนาวพี่น้องสามมื้อสองมื้อละ หนาวแฮงหนาวแฮง
เลี้ยงหน้าตรงเนี้ย
<laughs> กระถอนทำใจ
ก็ไปซ้อมกันด้วย
แต่อีโตนมันนะ หาพอสักครีมมาก่อนตอนนี้นะพี่น้องเออ จะสิว่าแนวใด
เศร้า
มันยีนะอีพอแรงเขาเมื่อบานนี่หอสามสิบนาทีซะ
งัวผูพี่บอกว่า
เออ
เรื่องมันโตเกิดขึ้นถึงได้บ่
บอ แล้วดึงขึ้นแล้วดึงลองมามันของแล้วดึงขึ้นมันบ่ขึ้นมานี่แล้วว่าปั๊มหัวใจขึ้นก็บ่ยัง
เห็นบ่ลูกเห็นบ่ตัวไอ้ตัวเล็กฮะ
ตกเด้อ <laughs> แล้วเลยเขามาหาน้องเราจัก กลัวแล้ว ตัวใหญ่ๆเนาะ
โอ้โหไม่สองครั้ง
เดี๋ยวไปสู้เนาะเดี๋ยวเป็นปัญญา
บอกว่ามันโตแบบนี้นะเนาะ ตกเล็กโตกันยังบูออกมาเนาะ
เออเด้กำแพงแบบสูงๆเนาะเพิ่นแบบอันนี้
โต๊ะของแล้ว
ขนาดคนตกยัง <laughs> อันนี้ล่ะ
คนแบบนี้
คิดว่าตกสางให้ทำอีทฝั่งบ่คัก <laughs>
ยินอยู่มันห้องว่างัวงัวจะเป็นงัวเพียง
<laughs> เป็นเลี้ยง ตกใจติแต่เสียดาย
นี่มันคือระบุมันสูงกินปกติระบุนี่
อืมตอนเช้าเราก็เอามาเบิ่งตอนตอนเพลเราก็มาเผาตอนเพลเราก็เข้ามามื้อเขาแล้วเขามาใหม่ตอนแรกแล้วก็ฟูแล้วแล้วก็เอามาบ้าน มันไกลๆนี่ก็บ้านพี่น้อง อันนี้งวดตัวนี้ เสียดายเด้นี่ก็หานเพื่อ ตัวนี้ก็ใหญ่เด้อนี่ก็ใหญ่ ตีโตนพี่น้อง <laughs> บ่จักในเฮ็ดมานั่งเผาที่น้องพอสักขี่มาก็เจ้าคั่วงัวค่ะ คือบ่ตายมื้อบุญว่าสิคั่วเลยนี่ บุญวัดป่านี่ อืม
ทำบอลแล้วมาก่อน
ก็จะเอานะ ใส่พอได้สะ
ก่อนด้วย
อีพอเด้ อีพอเด้
ตามพระพอมันนี้เลยรอไปรอมาอย่างนั้น
โยเพิ่นตกใจเพิ่นเพิ่นออกมาเพิ่นมั่วเพิ่นตาย แล่นเข้ามาบ้านนี่
เออเต้นเข้ามามันหลอดนี่นี่
ดิโยมันสูง
บอก
หื
มันเป็นนักเสียตรงนี้กัน
ไปเมื่อขาปังคอง
เออซื้ออีกเนาะ
ดึงตะคายไว้เด้
อีแม่ให้คั่ว
มันงวดตกหัวผมตก แต่ร่วมตำเสาอีกเนาะ
ไอ้เงี้ยอยู่มันห้องว่า
เด้
นี่เดี๋ยวปองมัน
ไอ้เรื่องไอ้เรื่องงัวงัวตัวคนเดียวหางัวก็เห็นเห็นงัวว่ายายให้นาดม
หมุนเอามัน
ควรต่ำเสาเถียงครับ
เล็กเลยเนี่ย
โยสูงขอหักแล้วปิ่นลงน่ะ สูงเติบแล้วนี่
เจ้าดงขายเอาบ่เห็นเหรอ
ทำนี้สิบ่ตาย
ปีหนึ่งมากเนี่ย
เดี๋ยวมันตกมามาหัวพ่อลงก่อนนะ
เอา
หัวเลย
โยเอาเข่าพุ่นแล้วเข่าสวนพุ่นแล้วบ่ง่าย
อืม
บ่บ่บอน
ฮะ
เขาบ่
บอกบ่เผาหรอกบอกมันก็บอกพ่อ
เด็กกูร้านเลย
อยากให้เพิ่น ได้ประมาณสอง สองล้านปลายว่าจำเนี่ย
อืม
โอ้อันนี้มาแล้วงัวตาย งัวตายเสียชีวิตเลย
อืม พอมันพูดหาดอกกูจ้างพอมึงว่าเฮ็ดเองหรอกหาดอกกูจ้างเฮ็ดนั่งว่ะ
ปัญหาเรางูเสืองูมันมันคืองูปาดคอเนาะบอล
เออ
โทรหาโทรหาไอเดียเมื่อกี้
สิมันก็บ่ได้งามแต่มันสองล้านปลาย ตาก็ได้มันได้ หนึ่งสองพันเนาะสี่พันเนาะ
สี่พันขายมาสี่พันสี่หกสามสี่
คั่วกินนี่นะ
สองล้านสี่
สี่สิบหกสองล้านห้าแสน หกสิบพัน
<laughs> มาจ้า
ทำได้แค่พูดหาเรา แต่ว่าเฮาว่าสดอยู่
แบกได้แล้วสำเร็จ
แม่น่ะแม่ได้มีกิน
เอาสิฟังคืนเลยคิดว่าตกสางนี่พออ่ะนะเป็นเป็นตกใจได้
พ่อแต่ฟันขึ้น
เพิ่นเอามาเพิ่นจะฆ่าพออยู่
ฟันผู้สาวเก่าขึ้นมายันหัวตัวเก่าสิมา
อาบอนน่ะสิแตกเขาคืนมันซูซี่อยู่ว่าขวางสูงยังหมุนมาเนาะ
เต้นมาได้ได้
อืม
เนาะ
แกได้มันบ่ได้ดอก
อ๋อนักเติบเด้อ
ตัวใหญ่ๆน่ะแน่
ห้ามดีที่ได้
ตัวใหญ่ได้นี่นะใหญ่กว่าตัวนั้นพวก
กันบน มัดนี่เสื่องห้ามเลยนี่
อืมหาบ่สิหามันจะอื้อติตัวนะ
มันเป็นอันนี้มันก็อยากแนวมันนี่
ขาขึ้นมาก่อนแต่ก่อนนี่คือห้ามมาก
ขาเขาจะมาก่อน
นักวันเลยมากก็
เด้เอาปลามันออกมา
โทรหาอีดูอ่ะนี่
มันบอกซูซี่แล้วของปลา
นั่นก็ได้ นี่สิอาบน้ำอยู่ไปเขาสิไปประกวด
แบบชิมนี้ว่าไอ้ชิมนี้ไก่เนาะ
ตกโผดพี่น้องบ่ฮู้ว่าถามเบิ่งสิมันก่อนเพราะว่ามันหากระตายเลยงัวมันนั่นแหละเลือดบ่ออกเด้บ่แม่นงัวปาดคอเนาะอะบ่สมมุติขายได้โตจักพันเนี่ยนะเป็นหมื่นปลาย
ว่ามีค่าเขาเอาไปกินอย่างพันเดียวเท่านั้นแหละ
หมื่นปลายแล้วนี่นะบ่โตเป็นนะ
เออตัวเป็นมันก็ได้ประมาณเจ็ดพันปลาย
โอ้บ่ได้ขายได้ข่อยน่ะ
รักยันเป็น
เจ็ดพันปลายนะบ่ได้ขายก็บ่เลี้ยงอีก
แปดพัน
<laughs> บ่โตมันโตมันยืดมันคือยังไงนะ
เห็นคือไงเนี่ย
อืมอืมท้องขายยังไงเด้อ
กันยำหนาวนี่นะ
มันเป็นอันนี้เริ่มไข่ได้ให้บ่
อืม
อยากปลูกอยู่เด้
ตายเนาะ
มันฮอดเพศแห่งนักกว่านี้ฮอดสิตาย
มันหากระต่ายได้
ยายเดือดแลนเนี่ยมันไข่ดูได้
อืม
พ่อมันหักดิ
อืม
อย่างนี้แต่ว่างู
คัน
โยนโยนมาเลยว่ะเดียเทียม
อืมอีพ่อเออถ้าอีพ่อแล้วออกมาแล้วเฮ็ดได้
เด็กเริ่มส่งมาเนี่ย
เพิ่นดึงเพิ่นว่าเพิ่นดึงเบิ่งมาสัมผัสแล้วแล้วว่าเราดึงแล้วมันเพิ่นปั๊มหัวใจอ้าวเพิ่นว่าน่ะ <laughs> เพิ่นเป็น
โอ้มันมันมันโดดมาดิว่ะโอ้ยเดี๋ยวไม่ทัน
อืม ขี้ดื้อมาแฮง
ว่ามันตายไปสิบสองโมงคืนบอกเบิ่ง
<laughs> บ่หันหากอันนี้ได้แล้วดึงมันบ่ขึ้น
ฮะ
ตกนี่เราออกมาน่ะแล้วว่าน่ะ
หัวข้อมันฆ่าในหัน
อืมงัดได้แต่นี่ขึ้น
เออข้อข้ามใหม่ไปเลยวะ
จักเราว่าเอาไปมาสิถามเลย
เป็นถิ่มไว้นอกได้ช้าตีเจ้าเจ้าเจ้าเพิ่นอยากแบกง้อปลาค้าเองเจ้าสุขหัว
อยู่ไปถามหมวกมาเด้อ
ดึงหัวใจ
โอ้ขอยานบ่ขึ้นนี่น่ะมันสิขึ้นยังบอกขนาดถาม
โย
รู้
ไปยัง
บอกคุณบุญ
พวกนี้ข้อหักอยู่หมองหัวน่ะ
อยู่
เหลือบ่
จะก็ลองยิกหัวลง
ยังมาเป็นนานาหนูมาได้ครีม
รอกูซักแล้วก็บอกว่ามึง
ตกเป็นคนตีมันบอกคนตีหรือว่าใด
จักแหละ <laughs> ตอนที่สุด
เอาหนานคือ
บ่ได้ถามเจ้าของนี่อ้า
ดึงไม่เข้าเลย
ไปโยก
สันมันอะไร
อ้าวด้วย
อ๋ออยู่เลยเนาะ
ว่า
ไม่ว่าไม่
ขาหนาเหยียบขึ้นนี่ ยกขึ้นไป
พอมานี่โดนไปได้แต่นี่นี่นะ
มาสวนมาสวน
มันย่อซอยแม่ลุงดอนก็ดี
ขั้นใดขั้นใดนะ
ไปเป็นลามเลย
โอ้ยตีนตีนแปะได้ชูตีนรถอ่ะ
เอาอีก ดึงคอมขึ้น
มันนั่นแหละยังมาคาหักเลยเนาะ
จับตะไคร้เมื่อตีบนถูกหรอก
ดึงคอมขึ้นอีกไง
ดึง
มันก็ย่างแบบ
โอ้โหขอบ้านเมื่อคืน
ขาประตู
ไม่
ลุงดอนน่ะกระแจมาอยู่หม่ะ
ได้ยังมาคาเนาะนี่ปานเอาเพิ่งห้าง
เอาให้ออก
มัดหญ้าชีไฟ
มันจะรู้ได้ยังไง
ไหนบอกคอยนะ
โอ้ยตีนรถ
บ่พอ จะออกมาอันไปได้แล้วสิทานจะหนีมาเอาก่อน
ฮะ
มันออกมามันตกนี่บ่
เออนี่ดิหัวศพนี่นะหัวก็ได้มันโพ่นี่ก็ได้
เออพอไหนแม่
ข้อมันแย่กันนะ เนี่ยเนาะ
เออมีหัวกันได้บ่
ที่จะออกมาเนี่ยหัวใดลุงพูดอะไรมานี่นะ มันเรากระเพี้ยนี่เนาะจนมันขี่เหยียบมันสิออกมาซองเนี่ยมัน สลางใจอยู่ขึ้นนี่นะ
ยางจะแล้ว
ก็เลยเนี่ยนี่
มันตายมา
อย่าแล้วเฮาบ่ได้มันว่าสิ
อย่ามันตายแล้ว
ไว้เจียให้มัน
ตาย
มันตายอยู่แล้ว
ตาย มันบิดอีกแล้วหัวตายแล้วมันบิดแล้วนั่งเลย
ข้อมันบ่แข็งเนาะมันโดดออกมา
มันหามีเนี่ยเป็นใช่ห้ามบิดแล้วมันนี่
ตัวนั้นก็ผูกไว้มันก็ถึงพอรักว่ายืนอยู่พี่ มันตื่นแล้วเนาะมันสิมีแนวตื่นมันมีแนวแบบว่ามันเห็นว่าน้องมันนั่น สถานการณ์บ่ดีมันก็เบิดออกมาเนาะ
อันนี้ออกออกนี่เด้อง่วนเด้อควรจะออกนี่แต่หัน
คนเห็นใจบ่จัก <laughs> เลาะไปแล้ว
เกิดประมาณ
โย
ออกนี่แต่หาง่วนเอาถูกว่าผูกมาที
แต่ว่าคันลายเขาเจอมันนะ
ขั้วเส้นนี้อะไรไปเส้นนี้
เอาขั้วหาได้
เอาข่าวสวนน่ะกับเจสวนนี่สะ
นะเนี่ย
โยเอาเขาไปวัดไม่หนามนะ
เนี่ยบอกว่าออกมาหมดมาขัวกัน ตำรวจกับยางมาเนี่ย
พี่น้อง ตาเครื่องกับพ่อแล้ว
แจสวนนี่ลุงดอน
มันตกเอง
พี่มาหา
มันเป็นเอง
ไปไปเพื่อนกูนั่น
ในเที่ยงเดียวนี่นะ
ไปเพื่อนกูเลยขี้พอมึงนั่นเนี่ย
อีแม่อยู่เฮือนอีแม่ไปดองไม่พาอยู่เพิ่นเขาเมื่อบะเพิ่นเขาเมื่อเฮือนก่อน เพิ่น <laughs> เลี้ยงงัวงัวตายเหอะออกมาว่าแม่กินข้าวแล้วออกมา
กูเราตกใจกูเราตกใจ กูตกใจเนาะ
งัวตัวใหญ่ขายก็ได้ร้อยพันเจอได้อพี่น้อง
เออก็มาจากกอง
แต่กินสมจมอยากขายหมื่นหมื่นปลายหมื่นปลายอยู่มันตายก่อนบัดเนี่ย
มันชกใส่กันได้
จะเสียดาย
ชอบหัวใดหัวใดแล้วออกมา
เดี๋ยวตัวมา หนาสดตอนนี้ กินกินชิ้นงัวเด้อ
ตัวผู้อ่ะ ตัวกำแพง
พ่อมันหักเลยตัวหัวแล้ว
อืม
มองพ่อทบจากกัน
เสียดาย เจ้าของอ่ะ
แน่แน่
จะตายใช่ไหมบุญก็บอกว่าตายใช่ไหมแต่นางของหอดบุญ
กะสิตายเนาะ
มันสิว่า ไปสิว่าเป็นเที่ยงอยุตัวนี้เนาะ
มันข้อมันยังอ่อนเลยอุ้ยอ่อนคักแล้วใหญ่ลี่
อยู่อยู่อยู่ในตัวใหญ่
เนี่ยข้อน่ะอ่อนอ่อน
โอ้พอมาเอาไปไม่งวดตัวนี้จะหนาชนมันน่ะ โย นี่
โอ้อยู่ในนี่บ่
เออว่าอันนี้มันจะเพ่ นี่แหละ
บาดนี้มันไปข้าง
นี่นี่พี่เด้นี่แหละตกไปเออ
โอ้ลงนี่
มันก็สูงเติมเนาะ จะเจาะนะคะ เอาหัวลงกับตายแล้วแหละ
ข้าวนี่มันบ่ได้ดี
มันหลุด ยานมีคนแบบมาจวดมันตื่นนะพี่น้อง น้ำสาง สวน ถ้าอีน่ะคิดว่ามันตกสางแล้ววะ คิดว่างัวเจะคองตกสาง
ว่า ว่าตายตกใจว่าเกี่ยว
คิดว่าตกสางนั่นนี่เองเลยพี่น้อง ท้องสางต่ำๆเนาะแล้วว่าตกกำแพง
ว่าหน้าบ้านว่าเอาบอลนั้น
เดี๋ยวพี่น้องถ้าเบิ่งตอนต่อไปได้จะเสร็จอ่ะ
ก็หาเขาว่าได้เลย
สวัสดีมันก็ค่าดองอยู่ดอง กับแม่สครีมสะอ่อนอยู่เพื่อนกับสครีมเนาะ
ขนาดมันสิตื่นอีหยัง
จะวันว่าหายครัวโลดเพราะว่า หัวมันอันนี้มันบ่ได้เป็นหยังบ่ได้โซ่หันนี้พี่น้องมันอันนี้ตายแต่ว่ามันก็สิบ่ได้ราคา ซ้ำงัวเป็นเนาะ
โอ้ยโอ้ยนี่มันจะผ่า
ก็เสียดายเด้ อาหารเพื่อง
เป็นอันนี้มันก็เนาะ
เป็นอันนี้เพิ่นว่า <laughs> เลี้ยงงัวงัวตาย
ช่วงเราว่าแม่ว่า
เอาขาพลอยอยู่ขากินข้าวอยู่หมอมาเถื่อจนเก้าโมง
มามึง
ตั้งเพื่อนเฮาไม่อยู่
ให้ผ่าปูอ่ะมันผ่าปู
พี่น้องตอนนี้เขามาเฮือนแล้วมาเอา เอาขู่มาเตรียมเอาอุปกรณ์อันนี้ออกไปเนาะเพราะว่า เขาจะว่าแหละสิโต๊กโผดพี่น้อง แต่สิตีโตนนะงัวตัวใหญ่เนาะห้องถอม ถอม คู่มือพี่น้องพอไปเลี้ยงคู่มือแล้วก็ย่ามบนกับเกี่ยวหญ้ามาให้มันกินเนาะเพื่องกินอยู่ในอันนี้เลี้ยงหั้นนะ เสียดายถ้าบริขามันเนาะมันตายเองค่ะจำเป็นแล้วพี่น้อง ตีโตนเพราะว่าเอื้อยซอกครีมกับแม่ก็อยู่ดองบ้านดงดอกไม้ขึ้นหินโทรไปจะมันตกใจ <laughs> งัวเป็นเพียงคือตายจะมันว่า ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำนี้เนาะพี่น้อง ตื่นเช้ามาพอกินข้าวแล้วเราออกไปแล้วก็ออกไปแล้วก็ขับรถเข้ามา คิดว่างัวตกสางใช่ไหมงัวมันตกกำแพงนะพี่น้อง เป็นก็ตกใจเด้ เป็นก็ออกไปสวยแน่มานี่ค่ะพี่น้องตีตัวมาให้ได้มันเกิดได้เนาะพี่น้อง ถ้าติดตามตอนต่อไปเด้อว่าก็สิได้เจ้าขู่พี่น้องเอ้ยถ้าก็เบิ่งตามสีมันเนาะเพราะว่ามันเป็นงัวตายเด้ แต่ว่างัวบ่ได้โซ่บ่ได้หยังค่ะพี่น้อง ตัว บ๊ายบาย